เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
และข้อสุดท้ายของ conversation นี้ค่ะ ทอมเขาพูดว่าอะไรนะ เขาบอกว่า อย่าลืมนะว่าเราต้องทำรายงานให้เสร็จ วันพรุ่งนี้ แมรี่ก็เลยบอกว่า in that case ถ้าในกรณีอย่างนั้นนะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็อะไร แล้วทอมก็บอกโอเค see you then see you ก็คือเจอกันนะ เจอกันอ้าวแสดงว่าแปลว่าแมรี่ก็ไม่นอนค้างที่บ้านไม่อยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมพรุ่งนี้ ดังนั้นมาดู choice กัน choice บอกว่า I will surely come เนี่ย sure แปลว่าแน่ใช่ไหม แน่นอน surely ก็คืออย่างแน่นอน มาอย่างแน่นอน ข้อ 2 I will be right back ก็คือฉันจะกลับมาแบบสมมุติเหตุการณ์ right back ก็คือกลับมาใช่ไหม be right back อย่างเช่น ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะ แล้วก็พูดตามหลังด้วยว่า I will be right back เดี๋ยวฉันจะกลับมาก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมานั่นเอง ข้อ 3 I will take a risk take a risk take ก็คือรับ risk ก็คือความเสี่ยง take a risk ก็คือฉันจะลองเสี่ยงดู ฉันจะรับความเสี่ยงมาดู ก็คือ risky risky เนี่ยเป็น adjective นะคะ แปลว่ามันเสี่ยงนะ ข้อ 4 I will have a word with you have a word with you ก็คือเป็นการต้องการคุยกันส่วนตัวนะคะ อันนี้ง่ายเลย ข้อนี้เนี่ย เขาบอกแล้วใช่ไหมว่า โอเค งั้นเขาจะไม่นอนที่บ้านแหละ ไม่เขาจะไม่แบบค้างที่บ้านพรุ่งนี้พักผ่อนที่บ้านแหละ เขาเลยบอกว่าอะไร ฉันจะกลับมา ฉันจะกลับมาแบบอันนี้อีกแป๊บหนึ่งกลับมา ไม่ใช่บริบทนี้เนาะ ฉันจะรับความเสี่ยงก็ไม่ใช่ ฉันต้องการคุยส่วนตัวก็ไม่ใช่ แสดงว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาแน่นอนเลย I will surely come นะคะ แล้วพี่ก็จะมาอ่านต่อสรุปให้กัน Conversation 4 Situation Mary is talking to Tom before class. Mary: Tom, I've got diarrhea. What do you think I should do? Tom: Go and get some sport drinks and electrolytes with electrolytes. Mary: What is that going to do?
Tom, it will help rehydrate you and settle your stomach. Mary, really? Thanks. You seem to know what's best for me. Tom, no problem. Also, stick to bland food for a while and get plenty of rest. Mary, that's a great idea. Maybe I'll stay home tomorrow. Tom, you better not. Don't forget we have to finish that report tomorrow. Mary, in that case, I will surely come. Tom, okay, see you then.
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ